สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวร้าน แมคโดนัลด์ สาขา เมก้าสะพานเหล็กนะฮะ ร้านก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะฮะ ของทุกวันนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะฮะ ครับ ที่ชั้นสองก็มีที่นั่งด้วยนะฮะ ก็มีทั้งสองชั้นเลยนะฮะ ทั้งชั้นหนึ่งและก็ชั้นสองนะครับ ชั้นสองก็จะมีที่นั่งให้ทำงานด้วยนะฮะ นั่งกินไปนั่งทำงานไปนะฮะ มีโน้ตบุ๊กมีโทรศัพท์มือถือก็สามารถเสียบแบตชาร์จด้วยนะฮะ ก็มีปลั๊กให้เสียบแบตด้วยนะฮะ ครับผมก็สั่งเป็นชุดซุปเปอร์คุ้มนะฮะ ก็จะได้น่องไก่น่องใหญ่หนึ่งน่องนะครับ แล้วก็ได้ สะโพกไก่ ชิ้นใหญ่ๆอีกหนึ่งน่องนะฮะ แล้วก็ได้น้ำเป๊ปซี่อีกหนึ่งแก้วนะฮะ แต่ว่าอันนี้เฟรนช์ฟรายไม่เกี่ยวกันนะฮะ เฟรนช์ฟรายอันนี้ต้องซื้อแยกนะฮะ ก็คือว่าถ้าถ้าได้ เซตนี้นะฮะ ไม่รวมเฟรนช์ฟรายนะฮะ ก็เก้าสิบเก้าบาทนะฮะ แต่ว่าผมซื้อเฟรนช์ฟรายด้วยก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทนะฮะ เฟรนช์ฟรายนี่ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายเซตเล็กนะครับ ภายในร้านก็มีที่ให้ล้างมือด้วยนะฮะ ก็ถ้ามือเลอะก็มาล้างมือได้นะฮะ ครับก็โอเคนะครับสำหรับร้านแมคโดนัลด์สาขาเมกาพลาซ่าวังบูรพาหรือสามยอดนะฮะ ก็สามารถแวะมากินได้นะฮะ ถ้าเกิดมาซื้อของเล่น หรือว่ามาเที่ยวมาชมนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ